โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft Challenge ใน EP ที่ 1/3 กันแล้วนะทุกคน น่าจะ 1/3 กันแล้วล่ะ Minecraft Challenge ห้ามตัดไม้นะครับ ห้ามตัดไม้เอง ต้องหาไม้ด้วยวิธีอื่นนะ ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วนิดนึง เดี๋ยวนี้เราว่าจะลองออกเดินทางไปทางนี้กันดีกว่า ดูที่จะเจออะไรไหม เฮ้ยอย่าต้องรีบไปก่อนที่มันจะมืด ถ้ามันก็จะมืดแล้วเดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนเลย โธ่สายเราจะไปแล้วเชียวมืดอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นอนไปเลย เนื่องจาก EP ที่แล้วนะที่เราได้ทำการตกลาวาตุยไปนะครับ ของแล้วก็หายเลยเป็นไง ตกลาวาตุยไปถึงก็หายของหายไปเลยทีเดียวนะ แล้วก็ฝากช่อง TikTok ช่องนี้นะครับ เจมส์70770นะ เหมือนจะเป็นหมู่บ้าน NPC ไปนะเฮ้ย เจอหมู่บ้านชาวบ้านมาทุกคน อุ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรทุกคน แต่เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างนี่หว่าโธ่นึกว่า จะมีชาวบ้านอยู่แท้ก็ชาวหมู่บ้านร้างนะทุกคน อุ้ย อุ้ยของดีอยู่ของดีอยู่ มีเหล็กไฟมาไว้ก็ได้แล้วก็เศษเหล็กเก็บมาไว้ หินนำทาง ไม่เอา โอ้โหแล้วฝนตกอีกชิบหาย เฮียเฮียเฮียตกใจ แล้วฝนตกอีกประเด็น นี่ไงเราได้อาหารฟรีแหละ อุ้ยทุกคน เกือบแล้วเดี๋ยวเราว่าเรา save ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนเราตาย อุ้ยนี่ไงคน มีขออภัยนะคำหยาบนะครับ ไม่นะข้าวอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ เฮ้ยมึงไงเนี่ยมึงเอาไง ตัวอะไรตัวอะไรตัวโอ้โหโอ้โห เอาไอ้ห่า ขออภัยในคำหยาบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง TikTok ช่องนี้ด้วยนะครับ ใครที่อยากดูผมไลฟ์ก็ไปดูได้ใน TikTok นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย แน่แน่ มาดิตายแล้ว เยอะเกิน มาดิพวกกูไอ้บี้ โอ้ไม่โดนไม้อีก creeper เนี่ย เยอะอย่างวะ ตายเลยเนี่ย ยังมาจากไหนอีกแล้วตายตายตาย ได้ขนมปังมาอยู่นะทุกคน ได้ขนมปังมาแทนอาหาร มึงมาจากไหนอีกแล้ววะ อุ้ย creeper มา เราหนีก็เลย creeper มา ไปแล้วไปแล้วขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนดูดิมันมาจากไหนเยอะแยะเลยวะ แต่ โอ้โหทุกคน แม่งเยอะจังวะ นี่กูเล่นโหมดอะไรอยู่เนี่ย ถือว่าของดีอยู่ในกล่อง เฮ้ยของดีว่ะถึงจะบ้านร้างแต่ก็ของดี ตายไปสิ ตายไปให้หมด แม่ง โอ้ my god หลุดได้แล้ว ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า หนีครับหนี โอ้โหเชี่ย แต่เรายังสำรวจไม่หมด เราต้องสำรวจให้หมดก่อน โอ้โห แย่แมงมุมอีกแล้วอุ้ย แล้วเหลือบ้านแถบนู้นนะทุกคน เนี่ยแถบเนี้ย อุ้ย ของดี ไปแล้วจ้า ของดี โอ้โห ดูดิ เนี่ยเราตีมันไม่ค่อยจะถึง แต่มันตีเราถึง นี่แหละขี้เกียจตรงนี้แหละ มาดิ นี่ก็ต้องใช้สเต็ปรัวๆแล้ว นี่เราเข้าไปให้หมดเลย มันไม่มีคนอยู่แล้วล่ะ ชาวบ้านไม่อยู่แล้วเราขโมยได้นะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วอ่ะ กล่องนี้เราเปิดไปแล้วนะ มีอะไรยังไม่ได้เปิดอีกไหม ไปแล้วว่าเรากลับกันดีกว่า ช่างไม่ปลอดภัยซะแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ บ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่ไหน อุ้ย ไม่ได้แดกกูแล้ว ว้ายเกือบล่วง จุ โอ้โหเชี่ยโคตรเยอะ นี่เราปิดไปเลย ถ้าได้ท็อตมาเราปักเลยครับทุกคน แล้วเราก็นอนไม่ได้ด้วย โอ้โห ดูทุกคน ของเราได้มาโคตรเยอะเลยตอนนี้ ของเราได้มาโคตรเยอะเลย ถือว่าดีอยู่ ดูขนมปังเราได้มาโคตรเยอะ เอา กูจะเอาออกมาแดก ตอนนี้เราก็รอไปครับ ตัดได้ตัด มาแล้ว ช้าแล้ว เอ้ย ครีปเปอร์ เออ มาแล้วก็ดีมึงอะ มานี่ มานี่ มีต้นไม้ตรงนี้พอดี มา มา เร็ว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  เดี๋ยว เดี๋ยว โดยได้ป่าวะ ได้ป่าวะ โอ้โห ไม่ได้ อะไรวะ ไม่ได้ มันไม่ได้อะ มีอีกไหม ให้เราปักถอดไปก่อน นี่มันจะมืดหรือมันจะเช้าวะทุกคน โอเค เรานอนหลับไปดีกว่า นอน นอน เช้าแล้ว โอ้ เราไม่มีกล่องเลย เราลืมขุดกล่องมา สงสัยเราก็ต้อง น่าจะต้องไปกลับไปเอาอะทุกคน ไป let's go เราต้องกลับไปเอาที่หมู่บ้าน ต้องกลับไปเอาหีบให้ไวๆ เดี๋ยวฝนมันตกอีก ไปครับไปไปไป มาถึงแล้วเราก็เริ่มทำการ บ้านนี้ไม่มีอีก เดี๋ยวเราอะไรเราไม่ทิ้งเดี๋ยวอะไรเราไม่ใช้เดี๋ยวเราค่อยทิ้งนะ เราก็ไม่อยากวิ่งเยอะเดี๋ยวมันจะหิวนะ คิดแล้วคือห้ามตัดไม้นะครับ challenge เราต้องจบหมองเก่าให้ได้ อุ้ยชั้นหนังสือทุกคน ร้อยชั้นหนังสือฟรีอะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะ ไม่งั้นมันก็จะลำบากนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราลืมขุดข้าวตรงนี้ไปด้วยนะว่า เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอากล่องตรงนี้มาด้วย โอเคเดี๋ยวเราเอามาเอากล่องตรงนี้ด้วย มีหม้อน้ำด้วยวะ บนนี้มีอะไรไหมบนนี้ไม่มีอะไรเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กล่องนี้มีขนมปังอันหนึ่ง แล้วก็เอามาด้วย ห้ามตัดไม้นี่ห้ามตัดไม้ที่เป็นแบบนี้นะ อันไหนที่เราคราฟมาแล้วเราก็สามารถตัดได้นะคนถ้าเป็นไม้อุ้ยไหนๆก็เจอหมูเลย เอาหมูไม่ดรอปอะ นี่ทุกคนเจอตัวนี้ด้วยน่ารักน่ารัก แล้วก็มีน้องแมวน้องแมวด้วย เวอร์บ้านหลังนี้เหมือนเราจะยังไม่ได้มานะ มีอะไรหรือเปล่าไม่มีเหมือนกันเลย หมดแล้วไปกลับบ้านเดี๋ยวก่อนที่มันจะมืด เราก็ต้องรีบกลับไปก่อน นี่ชุดเกราะเราเกือบเต็มเลยแป๊บเดียวเอง กลับบ้านเรากลับบ้านเราบ้านเราอยู่ นี่อันนี้คือรูปปั้นนะ <laughs> รูปปั้นที่ระลึกนะทุกคน <laughs> รูปมันอาจจะดูแปลกๆนิดหน่อยนะ เรียกว่ารูปปั้นที่ระลึก อันนี้เราก็ได้หีบมาแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยขยายบ้านเดี๋ยวเราเคลียร์อะไรที่เราไม่ใช้ก่อน ขอเคลียร์แป๊บรูป เขาเรียกว่ามันเป็น ไลฟ์สไตล์นะ เศษเหล็กแล้วเก็บไปใช้ อ่านมาแล้วเก็บไปขี่อันนี้ ทิ้งทิ้งทิ้ง หนังก็เก็บไปได้การคัก นี่ทิ้งทิ้ง ทิ้ง ทิ้งทิ้ง หินหยาบเก็บ ไอ้นี่ทิ้ง มีอะไรอีกไหมอะไรจำเป็นเราก็เก็บไปก่อนนะ ขนมปังก็โอเคได้ เอาปลาลูกเก็บเมล็ดข้าวเราเก็บไปปลูกไอ้นี่เราไว้ทำเป็นไฟแช็กได้หินเหล็กไฟ แล้วก็ไว้ทำเป็น TNT นะเราจะได้ หาไม้ง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องใช้ creeper แล้วก็ใช้ TNT ระเบิดได้นะ เข้าใจไหมทุกคนไปที่เหลือเราก็เก็บไป ขวานเหล็กเราจะยังไม่ใช้นะเอ้ย ขวานเพชรเราจะยังไม่ใช้นะทุกคนเราจะรอ ให้เราได้เยอะๆก่อน เพื่อยามฉุกเฉินนะเราจะได้มีขวานเพชรไว้ใช้ เดี๋ยวเราว่าเราน่าจะต้องไปหาเนี่ยทุกคน ไปหาทรายมาดีกว่าเดี๋ยวเรา ต้องคราฟที่ขุด ไม้มีไหมเอาไม้มีอยู่วะโอเคครับได้ครับได้ ครับเป็นสติ๊กไปก่อนเลยแล้วเราก็จะคราฟเป็น พวกอะไรดี พวกหินก่อนชั่วคราว เดี๋ยวเราขวานเพชรเราไม่เก็บไปล่ะเดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวเราไปขุดทราย เรามีการพาวเดอร์เขาเรียกว่าหินเหล็กไฟไว้ครับเป็นไฟแช็กได้เราก็ต้อง ฆ่า creeper ด้วยส่วนหนึ่งเพื่อเราจะได้เอาอันนี้มา เขาเรียกว่าดินปืนเนาะจาก creeper แต่แถวบ้านเรามีสายมาแล้วเห็นเหมือนนี่ มันจะจมน้ำทำไมล่ะ โอเคเลยแค่นี้ก็พอแล้ว ไปกลับบ้าน โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ฝากช่อง TikTok ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ เพราะใครอยากดูผมไลฟ์สดวันบล็อกนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ไลฟ์นะครับ ก็ไปกดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วก็รอรับชมได้สำหรับใครที่อยากเล่นก็เล่นได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ